สวัสดีค่ะ พบกับ Sopitchitchat นะคะ วันนี้พอดีเปิดตู้เย็นเจอมะพร้าวที่ไม่มีน้ำลูกสาวดื่มไปเรียบร้อยแล้ว คุณแม่เลยนึกว่าฉันจะต้องทำเมนูขนมหวานของโปรดของตัวเองมะพร้าวแก้วค่ะ ก็ต้องใช้วัตถุดิบมะพร้าวเหมือนเดิม น้ำค่ะ น้ำสะอาดนะคะ น้ำใบเตยปลอดสารพิษค่ะ เกลือ และน้ำตาลทรายค่ะ มาดูขั้นตอนการทำเลยนะคะ โสภิตจะตัดใบเตยไปทำสีขนม อาวุธมีดเลยค่ะ แต่ใช้ไม่ได้เยอะมากนะคะ เพราะว่าทำขนม ทานไม่ได้ทำขนมขายก็เลยใบเตยไม่ต้องเยอะนะ เอาละ โสภิตใช้สีธรรมชาติเป็นสีเขียวนะคะ ล้างแล้วก็ มาหั่น แล้วนำมาปั่นค่ะ เพื่อเราจะได้น้ำที่ออกมาเป็นสีเขียว ใส่น้ำเล็กน้อยนะคะ ขูดมะพร้าวค่ะ
เนื่องจากยืนแล้วมันเมื่อยนะคะ เราก็เลยมานั่ง
เขาบอกว่าทำขนมแบบผู้สูงอายุค่ะ <laughs> ไม่ไหวก็จะไม่ยืนนะคะ โสภิตขูดมะพร้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยคือ1ลูกต้อง <coughs> ใส่น้ำตาล ทีนี้มะพร้าวขนาดนี้โสภิตกะประมาณ1ถ้วย นะคะ1ถ้วย เทลงไป แต่ยังไม่ต้องเปิดไฟนะคะ มันจะหวานไปไหมมะพร้าวแก้วมันหวานอยู่แล้วล่ะ หรือว่าเราใจเย็นๆไหมไม่เป็นไร คนนี้ไปเลยค่ะ ใส่น้ำเล็กน้อยนะคะ ใส่น้ำเล็กน้อย เอา100อะเนาะ ไฟกลางค่ะ ไฟกลาง คนไปเรื่อยๆนะคะ คนจนน้ำตาลละลาย น้ำตาลละลายแล้วนะคะ โสภิตจะหยิบมะพร้าว มาใส่นะคะ มือล้างแล้วนะคะ มือล้างแล้ว
อือหือ
คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆ ทีนี้ เราอยากจะทำมะพร้าวแก้วให้เป็นสีสันใช่ไหมคะ ก็ ทำจากเมื่อกี้ที่เราคั้นน้ำใบเตยโสภิตกรองแล้วนะคะ ใส่สีลงไป เราคนจนน้ำมันแห้งเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าสีของใบเตยซึมไปในเนื้อมะพร้าวแล้ว ขณะที่มันร้อนเราก็ปั้น ให้เป็นก้อนนะคะ แล้วไปหาถาดวางเอาไว้ จับให้เป็นก้อน ต้องตั้งผึ่งลมไว้หลายชั่วโมงนะคะ ถ้าค้างคืนได้ก็ดี ผึ่งลมแห้งแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เป็นสีเขียว ใบเตยแล้วก็สีขาวนี่คือไม่ได้ใส่สีอะไรเลย มันก็เป็นธรรมชาติของมัน น่าทานไหมคะ อร่อยด้วย อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งบอกต่อนะคะโสภิตจะได้ทำเมนูหรือคลิปต่อๆไปที่น่าสนใจ บ๊ายบายนะคะ